Action สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง
About Us Channel นะครับ
About Us Channel นะคะ
วันนี้เราก็จะมาเข้าสู่รายการ
ถามเองตอบเอง
ถามเอง ตอบเอง
เนื่องจากชื่อรายการนี้เนื่องจากอะไร
เพราะว่าเรามีผู้ติดตามน้อยใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็
อืม
ยังแบบว่าถ้าสมมติว่า เราตั้งคำถามว่าถ้ามีใครอยากถามอะไรมากไหมอะไรเงี้ย ก็กลัวว่าคนจะถามเราน้อยนะคะ
อืม
ทุกคน เราก็เลยตั้งคำถามเอง10คำถามนะคะ แล้วก็ตอบเองทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน
อืม
อ่ะเริ่มกันเลยดีกว่าคำถามแรก ค่าใช้จ่ายเยอะไหมคะกับการเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ ทุกคน
ก็มันจะ เยอะนะ มันจะแบ่งเป็นสองกรณีก็คือกรณีอยู่หอกับกรณีอยู่บ้าน ถ้าอยู่หอก็แค่เพิ่มค่าหอเข้ามาก็จะเหลือประมาณอย่างเจนนี่เท่าไหร่
ใช่ ของเจนนี่ก็คือ 5,100 นะคะ
ของนิวี่ก็จะประมาณ4,000
แล้วของพี่อีคิวล่ะ
ค่าหอก็ประมาณ3,000กว่าๆครับใช่
ใช่ อันนี้ก็คือของทุกคนเนี่ยยังไม่รวมค่าไฟนะคะทุกคน
อืม ใช
ถ้าค่าไฟก็บวกเพิ่มไปอีกกับค่าน้ำ
่
ใช่
นะคะ
ถ้ามีเมดก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้นะ
ใช่ ถ้ามีเมทก็คือจะคนละครึ่งอยู่แล้ว
อืม
ค่าหอค่าไฟอะไรอย่างนี้
อืม อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่ค่า
ค่าของกิน
ไม่ด้วยความที่ว่าเออรอบๆมอเราหรือว่าแบบบริเวณหอเงี้ยของกินมันมีเยอะไงแล้วแบบมันก็มากมายบางทีเราแบบหิวก็เอ้ยก็ซื้ออยากกินก็ซื้ออะไร
มาก
feel นั้นมันก็เลยแบบ
ใช
จ่ริง
อาจจะเปลืองนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดคนที่แบบว่าไม่ได้แบบว่าไม่ได้กินจุกจิกไม่ได้กินเยอะมากมายแต่นี่คิดว่า มันพอใช้แหละอืมใช่
อืม
ใช่
อ่ะถ้าเกิดสรุปทั้งเดือนแบบรวมทุกอย่างได้กันวันละเดือนละเท่าไหร่กัน
อ่ะถ้าเกิดเป็นอย่างของคิวก็ประมาณรวมรวมค่าหอค่ากินก็ประมาณ11,000ใช่
ถ้าไม่ขอเพิ่มก็ประมาณ 6-7 พัน ถ้าขอเพิ่มก็ประมาณ 8,000 นะคะ ของเจนนี่
ของนิวีก็ประมาณหมื่นนิดๆต่อเดือน ไปคำถามที่สอง
ก็คือเสียเงินกับอะไรมากที่สุด
ถ้าเป็นคำถามนี้ก็คือถ้าเกิดโดยส่วนตัวนะถ้าเกิดเป็นนี่ก็คือ
ค่ะ อืม
ค่ากิน
ใช่
ค่ากินจะแบบเยอะ
เพราะว่าของกินแถวมอแล้วก็คือ
เยอะอ่ะทุกคน
เยอะ
ใช่
มีตลอดเวลา ใครจะไปอดใจได้ดูสิดูตัวสิ
ผอมค่ะ
อ๋ออ๋อพอใช่ผอม
ช็อต
ผอมผอมผอม
เพียวขนาดนี้
เนอะไซส์
<laughs> อันนี้ประชด
S ขนาดนี้
ประชด ก็คือแบบว่าของกินนั่นแหละเยอะที่สุด ส่วนใหญ่ก็พี่คิวอะชอบกินกลางคืน ก็จะแบบ
อืม
อันนี้พูดความจริงไง
อืม
พูดความจริง
จ้า
ก็คือชอบไปหาอะไรกินอย่างนี้ มันเยอะมากๆของกิน
คำถามที่สามแล้วทุกคนคือว่าค่าเทอมนะครับระหว่างภาคปกตินะครับกับภาคพิเศษนะฮะมันแตกต่างกันอย่างไรทุกคน
ตอบเองค่ะ ก็คือแตกต่างกันแค่ค่าเทอมอย่างเดียว ค่าเทอมแพงอย่างเดียวแค่นั้น
อืม ใช่
ไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลย
อืม
อืม
อ่ะ ถ้าภาคปกติค่าเทอมเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณ19,000 บาท อืม
แต่ถ้า
แต่ส่วนคิวกับเจนนี่นะครับก็เรียนภาคพิเศษก็ค่าเทอมประมาณ
ค่ะ 31,000ค่ะแต่ว่าการเรียนอะไรอย่างนี้คือเรียนรวมกับเด็กภาคปกติเลยไม่มีการแยกใดๆทั้งนั้นนะคะ
เอาเป็นว่าคือภาคไม่ว่าจะเป็นภาคปกภาคพีอ่ะก็คือเรียนเหมือนกันหมด
ใช่
ต่างแค่ค่าเทอมอย่างเดียวเท่านั้นเลย
ค่าเทอม
ใช่ค่ะอันนี้ใช่ต่อไปคำถามข้อ4นะคะทุกคนก็คือสนุกไหมกับการใช้ชีวิตมหาลัยนะคะ
มีครบทุกรสชาติจริงๆนะ
รสอะไรบ้างคะ
เออ
รสขม
รสเปรี้ยวรสเค็ม
ว่าต้องมามุมนี้
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่นะ
ก็จะมีทั้งแบบ happy ทั้ง sad อกหัก
เอ ออืมอืม
ทุกอย่างครบหมด
ค่ะ
เครียดฟิลอะไรว่าไปเกี่ยวกับว่าปลุกอืม
เครียด ถูก ได้หมดถามว่าสนุกไหมมันก็สนุกเพราะว่าเราก็ออกมาใช้ชีวิตคนเดียวรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง
<laughs>
อย่างเรื่องบางเรื่องที่เราไม่เคยเจอในชีวิตมหาเอ้ยในชีวิตมัธยมอะไรเงี้ยก็คือจะไปเจอที่ในมหาลัยใช่
อืม โอ้ ใหม่ๆเยอะแยะมากเหตุการณ์
ถูกต้อง
ใช่เพราะว่า
แบบอะไรที่เราโอ้ไม่ใช่ก็อาจจะมีที่นี่ได้อะไรแบบ
ต่อไปคำถามที่
ต่อไป
ห้านะครับ
เพื่อนสำคัญไหมคะ
อืม สำคัญแน่นอน100%
ใช่เพราะว่าการใช้ชีวิตในมหาลัยเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เราต้องไปกับเพื่อนแล้วก็การเรียนหรืออะไรการบ้านต่างๆอะไรเงี้ยต้องเพื่อนอยู่แล้วเพื่อนก็ต้องช่วยกันก็ต้องช่วยกันอ่ะเพื่อนอ่ะมันสำคัญมากมันไม่ใช่แค่เรื่องสอบเรื่องเรียนนะมันมีอีกหลายปัจจัย
ใช่ ใช่ อืม ก็ถ้าเกิดว่าเป็นในอย่างกรณีของคิวใช่ป่ะก็เหมือนตอนนั้นอ่ะคือเนี่ยคิวเป็นคนตื่นสายใช่ป่ะแล้วแบบก็คือก็ตั้งนาฬิกาปลุกนะแต่ว่ามันไม่ได้ยินอ่ะมันไม่ตื่นเหมือนวันนั้นอ่ะ
ตั้งนาฬิกาปลุก
อืม
มีสอบใช่ป่ะทีนี้นะเพื่อนก็โทรมาแหละเจนนี่โทรไป10สายพี่โทรไป10สายไม่ตื่นทีนี้คือมันจะเข้าสอบแล้วอ่ะเพื่อน
อืม
อ่า
สองคนนะก็คือมาตามที่หอเคาะยันหน้าประตูห้องเลย
อืม
ก็คือแบบโชคดีมากที่แบบเออมาปลุกอ่ะมันก็คงจะแบบอาจจะคาสอบวันนั้นไปคือเราควรต้องมีเพื่อนเพราะว่าอย่างตอนปีสามปีสี่ปีสูงเนี่ยเราต้องมีทำการโปรเจกต์โปรใจแล้วก็แบบมีทำงานกลุ่มอะไรแบบนี้
โอ้ใจ
ใช
ใช่
มันก็ควรจะต้องมีเพื่อนอยู่แล้ว
่
ถามพี่
คำถามที่
คำถามที่
หก
ถามพี่นิวี่ดีกว่าว่าเรียนคนเดียวไหวไหมเพราะว่า
อืม
อย่างในกลุ่มนี้ใช่ไหมก็คือนิวี่จะเป็นคนที่เก่งที่สุดเลยแบบว่าจากมุมมองพวกเรานะ
ก็เป็นตัวแบกดีกว่าตัวตึงเออ
ตัวแบกใช่ ตัวตึงแบกเพื่อนในกลุ่มทำงานอะไรก็นิวี่ก็เนี่ยแหละก็จะช่วยเพื่อน ก็อยากรู้ว่าไหวไหมคนเดียวเพราะว่าไม่มีพวกเราจะอยู่ได้ปะ
อืม เออ
อะไรอย่างนี้
อะไรแบบนั้นอ่ะ
เพราะว่าอยู่
อยาก
อยู่ไม่
คนเดียวก็
รู้เหมือนกัน
ได้หรอกเพราะว่าแบบเพื่อนมันก็ต้องช่วยหลายอย่างอย่างงานกลุ่มโปรเจกต์เนี้ยเราก็ต้องมีเพื่อนอยู่แล้วอย่างที่คิวบอกอะไรแบบนี้แล้วก็อย่าคิดว่าเราเก่งแล้วเราจะแบบทำอะไรคนเดียวได้อะไรเงี้ยเพื่อน
อืม
อืม
อ่ะก็บางทีเราก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างเราคงไม่ได้คิดแบบ ว่าเราทำถูกไปซะหมดอะไรอย่างเงี้ยบางทีเพื่อนก็อาจจะเห็นข้อผิดพลาดของเราก็ช่วยกันเตือนอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคนะมีเพื่อนดีกว่าเยอะมากๆทุกคนอย่าแบบคิดว่าอย่ามีอีโก้กับเพื่อนอ่ะต้อง friendly เข้าไว้นะ
ใช่
อืม
คือถึงจะมีเพื่อนช่วยในเรื่องเรียนไม่ได้แต่ก็แบบเอาไว้ปรึกษาปัญหาเรื่อย่ไปทั่วไปไม่ว่าจะเป็นปัญหา
ใช ใช่เพราะมันเครียดอืม
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็แบบเออไว้แบบพูดคุยระบายได้อะไรคุยเล่นได้เลย
อืมอืมอืมใช
จริงจริง่
อืม
แล้วก็
ต่อไปข้อที่
7ของกินนะคะของกินอีกแล้วนะของกินรอบมอแล้วเนี่ยเยอะแยะมากๆนะคะอ่ะถ้าเริ่มจากในมอก่อนเลยคือตอนเย็นน่ะมันจะต้องมีตลาดนัดอินดี้นะคะก็คือของกินเยอะมากทุกอย่างเลยมีอยู่ในนั้น
ใช่ อืม
อืม
แล้วอินดี้ทำไมพี่อินดี้มีอะไร
อ๋อ
<laughs>
อินนี่ก็ มี
ผู้ชม
ผู้ชายผู้
อ่
ผู้ชายใช่
หญิงอะไรอย่างนี้
าแล้วก็ไปนั่งตลบตะแหล
ก็คือ ใช่ นั่งเมามอยซอย89 เออแต่จุดสองคือ
<laughs> ประมาณนั้น
มองผู้ชายค่ะ
ของกินเราไปหาของกิน
เออ
เอาเหรอ
อันนี้คือไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วใช่ไหมมันทำไมเออ
ใช่
ไม่เมื่อก่อนเราก็ไปนั่งด้วยกันเธออย่าทิ้งกัน
เออ ไม่จริง ไปเหรอ
ไม่เคยไปนะ
ใช่ไหมไม่เคยไปเหรอ
มันก็ไม่อ่ะ
ทุกเย็นเลยนะกลับแบบดึกดึกดื่นๆมืดค่ำ
ฮะอีคิวซานคนเดียวแล้วกำลัง
นั่งตรงสแตนทุกคนนั่งตรงสแตนดูผู้ชายเตะบอล
แหมก็พูดไป เออ
แถวนั้นก็จะมี นักฟุตบอลซ้อมบอลอะไรตรงนั้นนักบาสแล้วก็
นักบาสอืม แล้วก็มียิมตีแบดใช่ไหม
ยิมตีแบดยิมเล่นวอลเลย์อะไรอย่างนี้นะคะก็ไปแถวนั้นได้ค่ะอินดี้แล้วส่วนรอบมอเราล่ะมีอะไรบ้าง
อ่า ใช่ โอ้โหรอบมอนี่คือแบบ เยอะมากคือแบบไม่ว่าจะเป็นในรอบมอแถวองค์พระหรือว่าแบบละแวกหอก็คือแบบหลากสิ่ง
<laughs>
everything เวอร์อะไร feel นั้น
Everything work นะ
อยู่แล้ว
เยอะมาก
งานทำดีเนาะจริง
เออ
นะบัตรข้าวนะ
เลยแบบชอบในฉันนะด้วย
เอาขับพอเช่แล้วก็
โอเคกลับมา อ่า
ของกินชยาทิพย์ในซอยชยาทิพย์ก็คือจะเยอะมากๆ
อืม
ส่วนใหญ่แหล่งรวมของกินคืออยู่ที่นั่น
ใช่
ผู้ปกครองไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเรื่องของกิน
ใช่
ที่นี่นครปฐมเยอะมาก
และอุดมสมบูรณ์มากอยู่เช่นตัวพวกเราได้
จริงค่ะบึกขึ้น
ไม่ต้องห่วงว่าลูกจะไม่มีกินห่วงว่าลูกจะอ้วนดีกว่า
ใช่
ใช่ต้องห้ามนะคะ
ต้องห้ามลูกว่าอยากกินเยอะ
ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้
ใช่
จริงนี่ขึ้นมาเหมือนกันนะไม่ใช่น้อย
อืมก็
เสื้อนักศึกษาเนี่ย
หลาย
ๆไม่
เตรียมซื้อใหม่เลย
ทุกปีเพราะนี่ก็คือจะขึ้นปีสี่ใช่ไหมกางเกงใส่ไม่ได้แล้วต้องซื้อใหม่
ทุกปี
ต้องซื้อใหม่แล้วอืม
<laughs> ต่อไปก็จะเป็นข้อที่8นะคะก็คือเรื่องการเดินทาง
อืม
มามหาวิทยาลัยเดินทางกันลำบากไหมยากไหมอ่ะ
ก็ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการถ้าสมมติว่า อยู่แถวหน้ามออย่างเงี้ยใช่ปะเออ
อืม
มันก็อาจจะไม่ได้ลำบากมากเท่ากับการเดินทางมาเรียนในมอเลยเพราะว่าถ้าถึงเราไม่มีแบบยานพาหนะแบบมอไซค์หรือว่าจักรยานเงี้ยก็คือพอเดินมาถึงในมอปุ๊บหน้ามอเราจะมีรถรางอยู่แล้ว
อ่ะ
อืม
ใช่
ก็คือรถรางอะมันจะวนรอบมอเลยใช่แต่ว่าถ้าหากว่าแบบเราไม่มีมอเตอร์ไซค์แต่ว่าเราแบบไปหากินที่อื่นหมายถึงว่าแบบกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยของกินได้อะไรเงี้ยมันก็อาจจะลำบากเพราะว่าของกินมันก็อยู่ค่อนข้างที่จะ
จะ ก็ไกลนิดนึงถ้าเดินก็เมื่อยอ่ะ
ถ้าเกิดเดินใช่ถ้าเกิด
ถ้าเดินก็เมื่อย
อืม
เดินอ่ะใช่
อ่ะเออถ้านิวเยียเป็นคนไม่มีรถนะก็คือต้องหาเพื่อนที่มีรถ
อืม
ใช่มัน
ขอไปด้วย
แต่ว่าใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบเออเราชอบเดินก็ได้อยู่คือแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่มออ่ะก็มีรถมอเตอร์ไซค์กันแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบคนที่เดินอ่ะแบบเดินอะไรเงี้ยก็มีเยอะเหมือนกันใช่ก็ไม่เหงา
โอเค ก็มีใช่
อืมเยอะแยะ
หรอกเพราะว่ามีคนเดินเยอะแยะเหมือนกัน
ใช่เยอะแยะ
อืม
ถึงจะแบบไม่มีจริงๆก็ยังมีรถรางแต่รถรางก็ต้องเป็นรอบๆของเขาเหมือนกัน
ใช่
อืม
อืม
ถ้าหากไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรจริงๆยังมี
ยังมีแก๊ปช่วยชีวิตเราได้
อืม
แก๊ปยังมีวินมอไซค์ที่เราสามารถ
เออใช่ อืม
ใช่ใช่
เรียกได้
ใช่
ใช่
แต่วินเนี่ยเขาไม่ให้เข้ามหาลัยนะคะไม่ให้เด็ดขาด
ก็จอดแค่หน้ามอใช่ไหมอืมแล้วก็ต้องนั่งรถ
จอดแค่หน้ามอแล้วก็ส่งเรา
อืม
รางเข้าไป
ใช่แต่ถ้าแก๊ปได้ทั่วทั่วมอเลย
อืม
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 ต่อไปข้อที่9นะคะทุกคนก็คือการอ่านหนังสือสอบ แต่ถ้าช่วงสอบนะคะเจนนี่ก็ เออยังไงดีอ่านใครอ่านมันก่อนถ้าอันไหนเราไม่เข้าใจก็จะทักหาเพื่อนในกลุ่ม
อืม
ว่าแบบว่าข้อนี้ทำยังไงคือติดตรงนี้นะช่วยอธิบายให้หน่อยได้ไหมอ่ะกลุ่มเราอ่ะจะเป็นประเภทที่อ่านกันเองอ่านใครอ่านมันแต่ถ้าสมมติว่าวิชาไหนที่มันง่ายๆใช่ปะหรือแบบว่าเราสามารถทวนก็ได้ทุกคนแล้วก็จะเอาเพื่อนทุกคนในกลุ่มเนี่ยไปที่ห้องสมุดไปติวกันอยู่ที่ห้องสมุดเขียนกระดานไว้บอร์ดกันว่าอันนี้อันนี้นี้นะสอบอย่างนี้นะคือจะได้แบบมาติวกันอะไรอย่างนี้แต่ถ้า
อืม
วิชาไหนที่มันยากจริงๆก็ต้องอ่านใครอ่านมันเพราะว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้ค่ะเพราะว่าอะไรคะ
เมาส์แตกมาก
เมา ก็คือคิดง่ายว่า อ่านหนังสืออ่ะ10%
เออ
เมาไปแล้ว
90
90%
90%
คืออยู่
อืม
จริง
ไม่ได้ก็คือเมาส์คุย
จริง
ใช่
ชวนกันคุย
แต่
เออ
เออ
มันก็แล้วแต่คนนะแบบบางทีแบบเพื่อนกลุ่มอื่นหรือว่าคนอื่นๆอาจจะแบบจริงจังกับการอ่านหนังสือด้วยกันอะไรอย่างนี้ใช่
ใช่ก็เขาก็ช่วยกันติวแต่ของเราก็คือแบบเจอหน้ากันก็แบบ เฮ้ยค่อยอ่านดีกว่า
มันก็มีเรื่องเมาแล้วอ่ะเออ
ใช
เออ
แค่นั้นพออะไรอย่างนี้
่
สมาธิสั้นอ่ะทุกคน
ใช่จะมันเป็น hyper ทั้งกลุ่มค่ะ ก็เลยต้องเป็นแบบนี้เออแต่ว่าถ้าสำหรับนิมี่ก็ต้องอ่านหนังสือประมาณ1
<laughs> เออ
เดือนก่อนสอบ
อืม
อืมแล้วก็ตั้งใจเรียนในห้อง
ใช่ คือถ้าเกิดทำแบบที่นิวิพูดได้อ่ะ
ก็จะดีมาก
การสอบเราจะสบายเราจะแบบ
ใช่
ใช่มันจะทุ่นแรง
ไม่เครียดมาก
ใช
ไม่หนักเอ่ อแล้วถ้าแบบพี่อีคิวล่ะ
อ๋อก็อาจจะคือด้วยความที่ว่าเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ ซีเรียสหรือว่าคือปล่อยวางคือว่าปล่อยวางกับการสอบอืมเพราะว่า คืออย่างตอนคิวอ่านสื่อสารใช่ป่ะคิดว่าอ่านแค่แบบ แค่คืนเดียว สมมติว่า
อันเรื่องจริงนะไม่ใช่โกหก
สมมติว่าพรุ่งนี้สอบใช่ป่ะอ่านคืนนั้นแหละ
เอาละอ่ะโทรมาแล้ว
เจน
โทรมาแล้ว
สอนหน่อยเอออะไรแบบ
อืม
สอนหน่อยเอาแค่ข้อนี้ก็ได้ทำยังไง
นั้น เออเอาแบบที่แบบที่เน้นๆว่าจะออกอะไรแบบนั้นใช่
ใช่แต่ว่ามันก็ไม่ดีใช่ไม่ดีเลย
มันก็ไม่ดีหรอกใช่แต่ว่า เราติดขี้เกียจไง
ใช่แต่ว่า
ก็เลยเป็นพวกแบบนั้น
อ่า
อ่าแต่ถ้าสมมติว่าถ้าพี่
อืม
EQ โชคดีอีกก็คือมันเป็น open ใช่ปะ
อืม
ถ้าสมมติว่ามันแบบมันสามารถเปิดได้ชีทที่เราเรียนมันก็ตรงนะกับที่อาจารย์สอนบาง
ใช่
อย่างมันก็ตรงแต่ถ้าบางอย่างไม่ตรงก็คือซวย
ใช่
อืม
แต่คือถ้าเกิดจะไม่อ่านไปเลยอ่ะเนี่ยนะว่าไม่ควรเพราะว่าถ้าเกิดไม่อ่านไปเลยอย่างเราเรียนวิศวะใช่ปะมันเป็นข้อสอบข้อเขียนเงี้ย
ไม่ได้ ไม่ได้
ตุย
มันคือเรื่องอะไรใหม่ๆที่เราไม่สามารถแถได้ค่ะ
ใช่ อืม
คำนวณล้วนๆนะทุกคน
เขียนไปก็ศูนย์
อืม
อืม
อยู่ดีเออ
อ่ะคำถามข้อสุดท้ายแล้วก็คือการสังสรรค์
สังสรรค์ครับอืม
เป็นเรื่องที่พวกเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ
ชอบ
ถนัด
<laughs>
อืมอยู่แล้ว
party
Yes
party every Friday
yes
อืม
ถ้าเกิดเป็นพวกร้านสังสรรค์นี่คือแบบรอบมอเราก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
อ่ะ เยอะ
ได้
มาก
เยอะนะใช่
หลายสไตล์มาก
แล้วคือแบบร้านแต่ละร้านก็คือแบบมันก็แบบไม่ได้ห่างกันเยอะมากด้วยอะไรอย่างนี้
ๆใช่มันส่วนใหญ่มันก็เยื้องๆกันติดๆกันอ่ะทุกคน
ใช่ เด็กที่มอเราแบบจะไปกันบ่อยๆเยอะๆก็จะมี
Follow
Follow Esco Boy Toy อะไรแบบนี้
ใช่
ใช่แต่ถ้าเกิดแบบคนที่แบบว่าชอบสายแบบ โจโจะ
โจโจ
Exercise อ่ะโจโจะ
หน่อยเอออะไรอย่างงี้สามช่าก็ต้องเป็น
สามชาสามชา สามเพลง
สำเพ็ง
อืมสอง
แต่ว่าส่วนมากนี่คือแบบบอยทอยคือคนเขาจะก็จะไปต่อจากที่แบบไปแบบ
ใช
ร้าน่แรกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันปิดก็ค่อนข้างดึกนิดนึง
อืม
ใช่
อืม
นอกจากร้านพวกนี้ที่เราพูดมานะสามสี่ร้านเนี่ยมันจะมีร้านอีกเยอะมากที่เราไม่ได้
เยอ
ใช่
พูดใช่
ะ เยอะมาก
แต่ว่ามันก็อยู่แบบใกล้ๆกันเลยอะไรเงี้ยแบบร้านเปิดวงเปิดใหม่อะไรอย่างงี้
ๆอืม
เปิดใหม่ก็เยอะมากนะคะทุกคน
ใช่
ไป search หาเอานะคะ
ใช่ก็ต้องไปแบบลองไปดูเผื่อจะแบบชอบมันสนุกนะทุกคนได้ปลดปล่อยอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเครียดแบบ
อืม ใช่
เรียนต้องเครียดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าแบบเครียดเกินไปก็ไม่ดีเราก็ต้องมีหย่อนกันบ้าง
ใช่ หาอะไรแบบว่า relax ไปผ่อนคลายตัวเองบ้างอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ว่าก็ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองให้ได้นะคะแ
อืม
อืม
บบว่ากลับยังไงปลอดภัยนะคะอันนี้เพื่อนยังมาไม่ครบนะทุกคน
ใช่ ขาดอีกสองคน
ใช่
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 มาแล้วก็จูเนียร์ขึ้นมา
เออ
ขึ้นมาตรงนี้
เออ
ปึ๊บ
ก็ทำนองนี้นะคะก็แบบว่าในรายการถามเองตอบเองนะคะ
ถ้าเกิดว่าอยากมีคำถามไหนที่แบบว่าอยากรู้เป็นพิเศษก็ให้เม้นต์มาเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีคำถามเยอะๆก็เดี๋ยวจะมาทำเป็น Q&A ละ
ใช่เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
ฝากอย่าลืมก
ไลค์
ดแชร์กด
ก ด
Subscribe นะครับ
subscribe
แล้วก็กด
และกดกระดิ่งกิ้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 ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
เป็นกำลังใจให้เจนนี่ด้วยนะคะทุกคนถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะบ๊ายบาย ทำไมมองงั้นนะ คือมอง
เอ็นดู
เออ
เอ็นดู
เพื่อเอ็นดูไงก็เออน่ารักดี
อ๋อนี่คือเอ็นดู มั่ว